ที่เลยนะคะเพื่อน เราทำกินเองเราต้องใส่ใจนะคะ อะไรที่อร่อยเราจัดไปเลยค่ะ เต็มที่ ก็ซุปเปอร์ก็จะมีกระดูกนะคะ จะเป็นเนื้อล้วนเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ กินขนมจีนด้วยกัน ช่วง จะมีกระดูกนิดนึง อร่อย มาจากเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็จะกล่าวคำว่า จบ ผักกิจจับ ใบแมงลักอร่อยอร่อย ไม่รู้จะกินอะไรเราก็อยากกินโน่นกินนี่เราก็ต้อง มีเตรียมพร้อมนะคะเพื่อนๆเอาโขลกไว้แล้วเราก็มาตำพริกเพิ่มอีกนิดนึงยัง ไม่ต้องห่วงนะความเผ็ดเนี่ย ถึงใจแน่นอน หาแนวกินกันเด้อพี่น้อง หาแนวกินกันเด้อพี่น้อง เรากินเสร็จเดี๋ยวเราจะไปรับลูก เติมพลังก่อนค่ะเดี๋ยวหิว เตรียมพร้อมไปกินเนี่ยค่ะ น้ำยาขนมจีนอาหารใต้นะคะ อืม อืม หาแนวกินกันเด้อพี่น้องแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่มารับชมขอบคุณค่ะบ๊ายบาย แต่เย็นนี้ก็คาดว่ามีเมนูแล้วล่ะค่ะเราก็เติมพลังก่อนไปรับลูกนะคะก่อนเราจะไปข้างนอกเราก็กินก่อน จะหิวไม่ใช่อะไรนะคะบ่ายแล้วเนาะ ต้องกินหน่อย อาหารใต้ ก็น้ำยาขนมจีนที่เราต้มเองอะค่ะเพื่อนๆเวลาเราทำทำเองเรากินเอง เราก็หมดยากหมดเย็นค่ะเราก็ไม่ แซ่บๆ ก็ซุปเปอร์ก็จะมีกระดูกนะคะ นี่เป็นเนื้อล้วนเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ กินขนมจีนด้วยกัน ช่วงเขาโขลกไว้แล้วเราก็มาตำพริกเพิ่มอีกนิดนึงยัง ไม่ต้องห่วงนะความเผ็ดเนี่ย ถึงใจแน่นอน เราก็เติมพลังก่อนไปรับลูกนะคะ ก่อนเราจะไปข้างนอกเราก็กินก่อน จะหิวไม่ใช่อะไรนะคะ บ่ายแล้วเนาะ ต้องกินหน่อย แต่เย็นนี้ก็คาดว่ามีเมนูแล้วล่ะค่ะ ตอนบ่ายเรากินมีน้ำยาขนมจีนแล้วตอนเย็นเราจะกินอะไรดีเนาะบัดนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ที่มารับชมขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ไม่ใช่ไม่เผ็ดนะคะเผ็ดอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะพริกใต้เผ็ดมาก เราซื้อพริกที่เขาโขลกไว้แล้วเราก็มาตำพริกเพิ่มอีกนิดนึงยัง ไม่ต้องห่วงนะความเผ็ดเนี่ย ถึงใจแน่นอน หาหาแบบไม่ง่าย กินง่ายอยู่ง่ายค่ะเพื่อนๆ อร่อยอร่อย มีผักชีนะคะ กินกับ ไป ก็ซุปเปอร์ก็จะมีกระดูกนะคะ นี่เป็นเนื้อล้วนเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ กินขนมจีนด้วยกัน เต็มที่เลยนะคะเพื่อน เราทำกินเองเราต้องใส่ใจนะคะ อะไรที่อร่อยเราจัดไปเลยค่ะ เต็มที่ ผักกินกับ ใบแมงลักอร่อยอร่อย ไปรับเด็กๆ ต้องบ่าย ก่อนจะไปรับลูกอร่อยอร่อยค่ะ ไม่ใช่ไม่เผ็ดนะคะเผ็ดอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะพริกใต้เผ็ดมาก เราซื้อพริกที่เขาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ที่มารับชมขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ต้มซุป เรากินเสร็จเดี๋ยวเราจะไปรับลูก เติมพลังก่อนค่ะ เดี๋ยวหิว โขลกเครื่องเอง อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆมาค่ะ กินขนมจีนเราก็ต้องมีผักด้วยนะคะ ต้มซุป มี อาหารใต้ ก็น้ำยาขนมจีนที่เราต้มเองอะค่ะเพื่อนๆเวลาเราทำทำเองเรากินเอง เราก็หมดยากหมดเย็นค่ะเราก็ไม่แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบคุณค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่มารับชมขอบคุณค่ะบ๊ายบายเราโขลกไว้แล้วเราก็มาตำพริกเพิ่มอีกนิดนึงยัง ไม่ต้องห่วงนะความเผ็ดเนี่ย ถึงใจแน่นอน อืม อืม ผักจิจับ ใบแมงลักอร่อยอร่อย ก็ ซุปเปอร์ก็จะมีกระดูกนะคะ จะเป็นเนื้อล้วนเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ กินขนมจีนด้วยกัน ช่วงถึงจะเข้ากัน เต็มที่เลยนะคะเพื่อน เราทำกินเองเราต้องใส่ใจนะคะอะไรที่อร่อยเราจัดไปเลยค่ะ เต็มที่ ต้มซุปเปอร์ก็อร่อยมากนิ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆเราต้มเองเราตุ๋นเลยเต็มที่เลย ไม่ต้องนั่งแคะค่ะ ใช้ช้อนตักกินได้เลย โขลกเครื่องเอง อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆมาค่ะ กินขนมจีนเราก็ต้องมีผักด้วยนะคะ อืม ซุปเปอร์ต้มเปื่อยๆอร่อยอร่อย กลิ่นมากเลย อร่อยมากๆ สีเหมือนจะไม่เผ็ดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะความเผ็ดน่ะเต็มที่เลยค่ะนะคะเพื่อนๆนี่อร่อยนะคะ นะคะเพื่อนๆนี่อร่อยนะคะ ก็ ซุปเปอร์ก็จะมีกระดูกนะคะ จะเป็นเนื้อล้วนเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ กินขนมจีนด้วยกัน ช่วงเพื่อนๆพอเราไป ตัดหน่อไม้สดมาไว้แล้ว เราจะทำแกงหน่อไม้ให้เพื่อนๆดีกว่า ตอนเย็นกินหน่อไม้กันแกงหน่อไม้ หาหาแบบไม่ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายค่ะเพื่อนๆ อร่อยอร่อย มีผักชีนะคะกินกับ มาค่ะเพื่อนๆ ขนมจีน ช่วงบ่ายด้วยกัน ช่วงนี้ก็ กินแบบว่าเส้นๆนะคะ ช่วงบ่าย ก่อนจะไปรับลูกอร่อยๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆขนมจีน ช่วงบ่ายด้วยกัน ช่วงนี้ก็ กินแบบว่าเส้นๆนะคะ เราไม่ต้องแคะยากนะคะอันนี้ เราใช้ส้อมตัดได้เลยเพราะว่าเปื่อยมากนุ่มมาก เราตุนแบบ แต่เย็นนี้ก็คาดว่ามีเมนูแล้วล่ะค่ะ เตรียมพร้อมไปกินเนี่ยค่ะ น้ำยาขนมจีนอาหารใต้นะคะ ไม่ได้โชว์ถ้วยเลย นี่ ขนมจีนค่ะเพื่อนๆอาหารใต้น้ำยาขนมจีนใต้